สอง ใน อี พี ที่ ห้า บอกได้เลยว่า อี พี นี้มีอะไรอะไรที่น่าตื่นเต้นให้เราดูมากมาย ก่อนอื่นผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ทำเรื่องนี้ช้า เพราะมันติดอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ ผมไม่ได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้เลย แต่ก็ตั้งใจทำเพื่อให้เพื่อนๆที่ขอมาได้ดูกัน เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหาไปพร้อมๆกัน เปิดเรื่องมาที่เรนลี่บาราเทียนที่กำลังคุยกับแคทเธอรีนสตาร์กโดยมีบรีแอนองครักษ์ประจำตัวยืนอยู่ข้างๆ ตอนนั้นแคทเธอรีนก็พูดถึงจุดประสงค์ของรอบ ว่ารอบนั้นไม่ประสงค์ที่จะนั่งบัลลังก์เลย เขาแค่อยากจะแก้แค้นให้กับเนดสตาร์กพ่อของเขาเท่านั้น และที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อมาเจรจาร่วมมือกันต่อสู้กับพวกแลนนิสเตอร์ หลังสงครามจบชาวเหนือจะขอแยกตัวเป็นเอกราชปกครองตนเอง เมื่อเรนลี่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็ไม่ใช่ศัตรูกันรอบจะได้เป็นกษัตริย์ปกครองแดนเหนือตามที่เขาต้องการ หากเขาปฏิญาณตนจะซื่อสัตย์ต่อข้า เหมือนอย่างที่เนดสตาร์กซื่อสัตย์ต่อโรเบิร์ตพี่ชายของข้า แถมเขายังพูดต่อว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะนำกองทัพไปทำศึกกับสแตนนิสพี่ชายของเขา เมื่อเขาชนะแล้วเขาจะไปรวมกับรอบจัดการกับพวกแลนนิสเตอร์ แต่แคทเธอรีนก็ไม่เห็นด้วย เธอขอให้เรนลี่ไปเจรจาอย่างสงบ เพราะถึงยังไงก็เป็นพี่น้องกัน แต่เรนลี่ก็บอกไปว่าการไปเจรจากับสแตนนิสนั้นก็เหมือนไปคุยกับลม เพราะจะไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมา แต่ขณะที่ทั้งสองคุยกัน ก็มีเงาบางอย่างเข้ามาในกระโจม และแทงตัดขั้วหัวใจของเรนลี่ทันที จากนั้นเงาก็หายไป บรีแอนที่สาบานจะปกป้องเรนลี่ยังไม่ทันได้ชักดาบออกมาด้วยซ้ำ เรนลี่ก็เสียชีวิตแล้ว และพวกทหารก็เข้ามาแถมยังคิดว่าบรีแอนเป็นคนสังหารเรนลี่ ถึงแม้แคทเธอรีนจะพยายามบอกทหารพวกนั้นก็ไม่ฟัง และเข้ามาจะฆ่าบรีแอน เธอจึงจัดการทหารพวกนั้น ตอนนี้มีแต่บรีแอนกับแคทเธอรีนเท่านั้นที่รู้ความจริง แคทเธอรีนจึงรีบพาบรีแอนหนีไปก่อน เพราะไม่งั้นบรีแอนอาจจะถูกจับประหารได้ ทั้งสองจึงแอบหนีออกไปจากค่ายนั้น เมื่อฟ้าสว่างและทุกคนรู้ว่าเรนลี่สิ้นชีพแล้ว เหล่าทหารของเขาก็เตรียมตัวจะเข้าร่วมกับสแตนนิส มีเพียงแต่มาเจอรี่กับลอรัสเท่านั้นที่ยังคงอาลัยอาวรณ์กับการจากไปของเรนลี่ ทั้งสองรู้อยู่เต็มอกว่าไม่ใช่ฝีมือของแคทเธอรีนกับบรีแอนแน่นอน เพราะทั้งสองนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการตายของเรนลี่ มีแต่สแตนนิสเท่านั้นที่ได้ไปเต็มๆ เพราะคนของเรนลี่หันไปเข้าร่วมกับเขาจนหมด มาเจอรี่จึงเรียกลอรัสกลับไปยังไฮการ์เดน เพราะถ้ายังอยู่ที่นี่พวกสแตนนิสก็คงจะไม่ปล่อยทั้งสองเอาไว้ แต่ลอรัสก็ไม่ฟังเขาแค้นมากและอยากจะแก้แค้นให้กับเรนลี่ อย่างที่เรารู้กันว่าเรนลี่นั้นเป็นพวกชายรักชาย และเขากับลอรัสก็รักกัน แต่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พูดกับลอรัสว่าถ้าท่านไม่รีบไปตอนนี้ท่านจะไม่มีโอกาสได้แก้แค้น อีกไม่ถึงชั่วโมงกองทัพของสแตนนิสก็จะมาถึง และท่านจะหมดโอกาสนี้ เมื่อลอรัสได้ยินแบบนั้นก็ยอมที่จะกลับไปยังไฮการ์เดน ตัดภาพมาที่ King's Landing ตอนนี้ข่าวการสิ้นชีพของเรนลี่ได้มาถึงแล้ว และเซอร์ซี่ก็ดีใจมาก เธอถามทีเรียนว่าเป็นฝีมือใคร ทีเรียนก็ตอบไปว่ามันมีข่าวออกมาหลายกระแส บางคนก็บอกว่าแคทเธอรีนสตาร์กมีส่วนด้วย แต่เซอร์ซี่ก็ไม่สนใจว่าใครจะเป็นคนทำ เธอบอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็เป็นผลดีต่อเรา เพราะสามารถตัดคนที่อยากจะแย่งบัลลังก์ไปแล้วหนึ่ง แต่ทีเรียนกลับบอกว่ามันไม่เป็นผลดีเพียงอย่างเดียว ผลเสียของมันก็มีเช่นกัน เพราะตอนนี้กองทัพของเรนลี่ไปเข้าร่วมกับสแตนนิสแล้ว พวกนั้นจะมีกองทัพทั้งทางบกและทางน้ำจำนวนมหาศาล แต่เซอร์ซี่ก็บอกไปว่ากษัตริย์เตรียมพร้อมที่จะรับมืออยู่แล้ว ทีเรียนที่เป็นมือขวาแต่กลับไม่รู้เรื่องเลย ว่าจอฟฟรีย์นั้นวางแผนอะไรอยู่ เขาจึงถามไปตรงๆว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เจ้ามีแผนการอะไรก็จงบอกข้า แต่เซอร์ซี่ก็ยังไม่ยอมบอก เธอพูดเพียงแค่ว่ามันเป็นอำนาจของกษัตริย์ที่จะเก็บข้อมูลที่อ่อนไหวเอาไว้ ทีเรียนจึงไม่ถามต่อและเดินออกไป แต่เขาก็ไปถามแลนเซลแลนนิสเตอร์ ลอร์ดคนรับใช้ของเซอร์ซี่ คนที่ทีเรียนขู่ให้เป็นสายให้เขานั่นเอง แลนเซลก็บอกไปว่าเซอร์ซี่นั้นมีแผนจะทำให้เกิดไฟป่า เธอมอบหมายงานนี้ให้กับกลุ่มสมาคมเล่นแร่แปรธาตุในห้องนิรภัยใต้ดินพวกเขามีมันเป็นพันๆไหและจะโยนมันออกไปใส่กองทัพของแลนนิสเตอร์ แต่ทีเรียนก็รอบคอบเขากลัวแลนเซลนำข่าวปลอมมาให้เขา เขาจึงสั่งบรอนต่อหน้าแลนเซลว่าหากเขาไปที่นั่นแล้วเกิดเป็นอะไรไปก็ให้กลับมาฆ่าแลนเซลได้เลย บรอนก็รับคำสั่ง ส่วนฝั่งแลนเซลก็ยืนยันว่าเขาพูดความจริงแล้วเดินจากไป ตัดมาที่สแตนนิสตอนนี้เขาได้กองทัพของเรลลี่มาเป็นของเขาหมดแล้ว ยกเว้นคนในตระกูลไทเรลที่หนีกลับไปยังไฮการ์เดน แต่เซอร์ดาวอสก็พยายามบอกสิ่งที่เขาเห็น ว่าแม่มดแดงนั้นทำอะไรไว้บ้าง สแตนนิสก็ไม่ฟังเขาพูดย้ำไปว่าข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แต่เซอร์ดาวอสก็บอกไปว่าข้าภักดีต่อท่านจึงอยากจะบอกความจริงกับท่าน แม่มดแดงนั้นเป็นคนต่างแดน เคยเผยแพร่ความเชื่อในดินแดนของนาง ผู้คนบอกว่านางชอบกระซิบสั่งให้คนอื่นทำตามนาง และตอนนี้ท่านก็ทำตามคำที่นางสั่ง สแตนนิสจึงพูดขึ้นว่าที่ข้าได้ไพร่พลมาจำนวนมหาศาลก็ไม่ใช่เพราะนางหรือไง เซอร์ดาวอสก็ตอบไปว่าตอนนี้ท่านได้กองทัพมาแล้วแต่อย่าเสียมันให้กับนางเด็ดขาด สแตนนิสก็ดูเหมือนจะฟังเซอร์ดาวอสมากขึ้น เขาจึงพูดขึ้นว่าถ้างั้นตอนที่เราบุกคิงส์แลนดิ้งข้าจะไม่พานางไปด้วย และเขาก็ให้เซอร์ดาวอสเป็นผู้บัญชาการเรือรบ แต่เซอร์ดาวอสก็ตอบไปว่าถึงแม้เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในทะเลเป็นส่วนใหญ่ แต่มันก็เป็นการหลบหลีกไม่ให้ทางการจับได้แค่นั้น ไม่เคยนำทัพเรือออกรบมาก่อน เขาแนะนำให้ลอร์ดคนอื่นที่ชำนาญมาบัญชาการแทนจะดีกว่า แต่สแตนนิสก็พูดขึ้นว่าการที่ข้าได้กองทัพมามันก็เหมือนกับดาบสองคม เพราะเขาไม่สามารถไว้ใจคนเหล่านั้นได้ว่าจะหักหลังเขาเมื่อไหร่ เขาจึงให้เซอร์ดาวอสคนที่เขาไว้ใจที่สุดเป็นผู้บัญชาการ ซึ่งเซอร์ดาวอสก็เต็มใจที่จะทำตาม ตัดมาที่ทีออนเกรจอยที่เกาะเหล็กไหล ตอนนี้เขากำลังจะนำเรือหนึ่งลำที่เขาได้ เดินทางไปยังหมู่บ้านชาวประมงในเขตของแดนเหนือเพื่อที่จะปล้นเสบียง เขาตะโกนบอกคนของเขาให้รีบขึ้นเรือ แต่คนเหล่านั้นก็หันมาหัวเราะเยาะทีออน ไม่มีคนไหนให้ความเคารพเขาเลย เพราะเขาไปอยู่ต่างแดนมานานและยังไม่เคยแสดงฝีมือให้กับคนเหล่านั้นยอมรับ แต่ต่างกันกับฝั่งยาร่า แค่เธอออกคำสั่งคนพวกนั้นก็พร้อมที่จะตายแทนเธอได้ ทีออนไม่พอใจมากที่เป็นแบบนั้น เขาดูเหมือนตัวตลกที่ไม่มีใครเกรงใจ ซึ่งตอนนั้นผู้ช่วยของเขาก็บอกว่าท่านต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนยอมรับให้ได้ ทีออนก็ตอบกลับไปว่าข้าได้เรือแค่ลำเดียวแถมพ่อข้ายังให้ข้าไปปล้นหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งมันไม่มีอะไรให้ข้าพิสูจน์ตัวเองเลย แต่ถึงยังไงข้าก็ต้องทำตาม ผู้ช่วยของเขาจึงบอกไปว่าท่านเป็นชาวไอรอน ท่านทำตามคำสั่งหรือทำตามใจตัวเอง ใกล้ๆกับหมู่บ้านชาวประมงจะมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อว่าจตุรัสทอเรนต์จับได้หญิงชาวเมืองย่อมมีค่ามากกว่าลูกสาวของชาวประมงแน่ เมื่อทีออนได้ยินแบบนั้นก็คิดได้ และเขาก็มีแผนการอยู่ในหัวแล้ว จากนั้นก็พากันออกทะเลไป ภาพตัดมาที่ค่ายของลอร์ดไทวิน พวกเขารบแพ้ร็อบสตาร์กมาแล้วหลายครั้ง ไทวินบอกกับทุกคนว่าพวกเขาประมาทร็อบมากเกินไป ถึงแม้ร็อบจะอายุยังน้อย แต่ก็ฉลาดในการวางแผนมาก เขาบอกกับทุกคนในห้อง หากมีกลยุทธ์ไหนที่จะชนะร็อบได้ก็จงรีบเสนอมา แต่พวกนั้นก็ดูอ่อนแรงลงมากเพราะต้องนั่งประชุมกันทั้งวันทั้งคืน และพวกนั้นก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง ลอร์ดไทวินจึงหันมาถามอาญาที่มาเป็นเด็กรับใช้ของเขาว่าเจ้ามาจากที่ไหน อาญาก็ตอบไปว่าเธอมาจากเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง เมื่อไทวินได้ยินแบบนั้นก็เริ่มถามว่าหลอร์ดผู้ปกครองเมืองนั้นชื่ออะไร และมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ แต่อาญาก็ตอบไม่ได้ ไทวินก็รู้ทันทีว่าอาญาโกหก เขาบอกว่าถ้าเจ้ามาจากเมืองนั้นจริงๆ เด็กๆทุกคนต้องรู้จักสัญลักษณ์ของเมืองนั้น ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง เจ้ามาจากแดนเหนือใช่ไหม อาญาก็ยอมรับ และเธอก็บอกว่าเธอมาจากเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในแดนเหนือ และเมื่อลอร์ดไทวินถามชื่อลอร์ดผู้ปกครองและสัญลักษณ์ อาญาก็ตอบได้ทันที ไทวินจึงเชื่อและถามอาญาต่อว่าในแดนเหนือผู้คนพูดถึงรอบว่ายังไงบ้าง อาญาก็ตอบไปว่าชาวเหนือขนานนามรอบว่าเป็นหมาป่าหนุ่ม ชาวบ้านคิดว่าเขาขี่หมาป่าออกรบ และยังสามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้ เขาไม่มีวันตาย เมื่อไทวินได้ยินแบบนั้นก็หันมาถามกับอาญาว่าแล้วเจ้าล่ะเชื่อหรือไม่ อาญาก็ตอบไปว่าข้าไม่เชื่อ ใครๆก็ตายได้ทั้งนั้น สายตาของเขาจ้องมองไปที่ลอร์ดไทวินไม่กระพริบ ลอร์ดไทวินก็หมดคำถามและใช้เธอไปเอาน้ำมาให้ อาญาก็ทำตามเธอออกมาเพื่อตักน้ำ แต่แล้วเธอกลับได้มาเจอกับหนึ่งในนักโทษที่อันตรายที่สุด ที่เธอช่วยออกมาจากกรงขังของโยเรนทหารไนท์วอชตอนที่จะพานักโทษไปที่เดอะวอลชายคนนั้นเข้ามาและทักอาญาว่าจากเด็กผู้ชายกลายมาเป็นเด็กผู้หญิง และเด็กผู้หญิงต้องปิดปากเงียบ อาญาก็ตอบไปว่าข้าเป็นเด็กผู้หญิงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ชายคนนั้นก็ตอบมาว่าข้าก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเจ้าเป็นเด็กผู้หญิง ตอนนี้เขาใส่ชุดทหารของลอร์ดไทวินเต็มตัว อาญาจึงพูดขึ้นว่าตอนนี้เจ้ากลายเป็นพวกนั้นแล้วข้าไม่น่าช่วยเจ้าออกมาเลยเจ้าควรถูกเผา แต่ชายคนนั้นก็บอกมาว่าเจ้าก็ยังทำงานเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้กับพวกนั้น พอข้าทำบ้างกลับไม่พอใจ เขาเดินเข้ามาและบอกว่าข้าติดหนี้เจ้าสามสิ่ง เจ้าช่วยข้าเก็บอีกสองคนรอดชีวิตข้าจะชดใช้ให้ จงบอกชื่อมาสามชื่อ และข้าจะไปจัดการให้ แต่เขาก็เน้นย้ำไปว่าแค่สามชีวิตเท่านั้นที่เขาจะจัดการให้ อาญาจึงถามให้แน่ใจว่าชื่อใครก็ได้ใช่ไหม ชายคนนั้นก็พยักหน้า เธอจึงพูดว่าทหารคนที่ชอบทรมานคน แต่เธอไม่รู้จักชื่อเขา ทุกคนเรียกเขาว่าทิกเลอร์ ซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าแค่นี้ก็เกินพอแล้ว และเขาก็เดินจากไป ข้ามกำแพงมาที่หน่วยไนท์วอชที่ออกเดินทางจากบ้านของคลัสเตอร์มา พวกเขาเดินทางมาไกลมาก จุดหมายของพวกเขาคือมาเจอกับหน่วยลาดตระเวนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่นอกเดอะวอลมาเกือบตลอดทั้งปี หลังจากที่เดินทางมาเหน็ดเหนื่อย ทุกคนก็หยุดพัก และแล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงแตรดังขึ้นหนึ่งครั้ง ทุกคนต่างตกใจและลุกขึ้นมองหาเสียงนั้น จอห์นสโนว์ก็พูดขึ้นว่าเป่าแตรหนึ่งครั้งคือหน่วยลาดตระเวนกลับมาสองครั้งคือพวกคนเถื่อน แซมก็เสริมไปอีกว่าเป่าแตรสามครั้งติดกัน นั่นหมายถึงเจอพวกไวท์วอล์กเกอร์ เขายังเล่าให้เพื่อนๆของเขาฟังอีกว่า ผ่านมาเป็นพันปีแล้วแต่ว่านั่นเป็นครั้งเดียวที่เป่าแตรถึงสามครั้ง ทุกคนต่างยืนมองหน่วยลาดตระเวนที่ประจำการอยู่นอกเดอะวอลเข้ามา ตัดกลับมาที่ทีเรียนที่มาดูสิ่งที่เซอร์ซี่เตรียมไว้สู้กับสแตนนิสมันเป็นสารชนิดหนึ่ง ซึ่งคนทำก็บอกว่าสารนี้มันเผาไหม้ได้อย่างรุนแรง มันละลายไม้ก้อนหินแม้กระทั่งเหล็กกล้า เขายังบอกอีกว่าหน่วยงานของเขานั้นมีมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยทาร์เกเรียนปกครองแล้ว เมื่อมังกรตายพวกทาร์เกเรียนก็สั่งให้คิดค้นสารนี้ขึ้นมา เพื่อทดแทนไฟของมังกรที่ตายไปหมด บรอนจึงถามไปว่าแล้วจะเอามันไปใช้ยังไง คนคิดค้นก็บอกว่าก็นำไหใส่เข้าไปในเครื่องยิงหิน แล้วยิงมันไปใส่ศัตรูไงล่ะ บรอนก็ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเจ้าเคยไปรบจริงๆไหม เพราะในสนามรบนั้นจะวุ่นวาย และเมื่อเรายิงอะไรก็ตามไปใส่ศัตรู พวกนั้นก็จะโยนมันกลับมา ผู้คนจะบาดเจ็บและอาจจะทำไหตก ตอนนั้นไฟก็จะลุกไหม้ภายในกำแพง มันแปลว่าคนที่จะปกป้องเมืองกลับกลายมาเป็นคนที่เผาเมืองซะเอง เมื่อคนที่คิดค้นได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนัก ส่วนทีเรียนก็ถามถึงจำนวนของไหไฟป่าว่ามันมีมากเท่าไหร่ ชายคนนั้นจึงพาทีเรียนไปดู เขาบอกว่าตั้งแต่ที่ได้รับคำสั่งมาจากราชินี หน่วยของเขาก็ทำงานทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้พวกเขามีอยู่เกือบ เก้าพัน ไห มากพอที่จะเผากองเรือและกองทัพของสแตนนิสทั้งหมด ส่วนทีเรียนเมื่อเขาเห็นหม้อไฟป่าจำนวนมหาศาลก็แทบพูดอะไรไม่ออก เอาแต่อ้าปากค้างมองดูมัน สักพักเขาก็หันกลับมาและพูดว่า สิ่งนี้จะทำให้ King's Landing ตกต่ำ ต่อไปเจ้าไม่ต้องสร้างหม้อไฟป่าให้กับพี่ข้าอีกแล้ว แต่จงสร้างมันให้กับข้า ข้ามฝั่งมาที่แม่มังกรบนทวีปเอ็กซอร์ตอนนี้เธอกับพรรคพวกได้มาเป็นแขกอยู่ในเมืองคาร์เธอนำเนื้อดิบๆออกมาให้มังกรของเธอกิน และดูเหมือนว่าเจ้ามังกรตัวน้อยจะชอบมาก มันพ่นไฟเผาเนื้อซะก่อนก่อนที่จะกินมันลงไป เดนาริสกับหญิงรับใช้ดีใจมากที่มังกรสามารถกินอาหารได้เอง และแล้วชาวเมืองก็จัดงานต้อนรับแม่มังกร เธอเข้าไปในงานและพูดคุยทักทายกับคนอื่นๆ แต่แล้วเธอกลับเห็นคนของเธอกำลังจะทำอะไรบางอย่าง เธอจึงรีบเข้าไปถาม เซอร์จอร่าจึงบอกไปว่า พวกเขากำลังจะขโมยรูปปั้นทองคำมันใหญ่เกินกว่าที่จะยกไปไหว พวกเขาจึงกะจะงัดเอาอัญมณีรอบๆรูปปั้นออกก่อน ส่วนทองคำก็ตัดเป็นชิ้นๆ ไหวแค่ไหนก็เอาไปแค่นั้น เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็สั่งห้ามทันที เธอบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้เรามาเป็นแขก และเราจะไม่ขโมยของของเจ้าบ้านเด็ดขาด ซึ่งลูกน้องของเธอก็เชื่อฟัง จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาเข้ามาแนะนำตัวว่าเขานั้นคือผู้มีมนต์แห่งเมืองคาร์ดเขาพูดกับเดนาริสว่าหากท่านเบื่อของกระจุมกระจิ๋มที่นี่แล้ว วิหารผู้เป็นอมตะจะเป็นเกียรติที่ต้อนรับท่าน พวกเรายินดีต้อนรับท่านเสมอมารดาแห่งมังกร แถมเขายังสามารถแยกร่างเป็นสองคนได้อีกด้วยทำเอาทุกคนต่างแปลกใจมาก และชายคนนั้นก็กลับไป ตอนนั้นซาโรหนึ่งในสิบสามผู้ดูแล และเป็นคนรับรองให้กับเดนาริสก็มาหา แม่มังกรจึงถามไปว่าอะไรคือวิหารผู้เป็นอมตะ ซาโรก็บอกไปว่ามันเป็นที่ที่เหล่าผู้มีเวทมนต์เข้าไปสุมหัวอ่านตำราเก่าแก่กัน จากนั้นเขาก็พาแม่มังกรออกจากงานไป และแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งที่ปิดหน้ามิดชิดเข้ามาพูดกับเซอร์จอร่า เธอรู้จักเซอร์จอร่าเป็นอย่างดี เธอเข้ามาพูดว่านางคือมารดาแห่งมังกร เวลานี้นางต้องการผู้ปกป้องอย่างแท้จริง พวกมันจะมาไม่หยุดเมื่อไม่เห็นสิ่งอัศจรรย์บนโลกนี้ และเมื่อพวกมันเห็นพวกมันจะยิ่งปรารถนา เพราะมังกรก็คือไฟที่มีชีวิต และไฟคืออำนาจ หลังพูดจบเธอก็เดินหนีไป ฝั่งเซอร์จอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจในสิ่งที่นางจะสื่อ เพราะตอนนี้มังกรยังเล็กและมีคนอยากจะได้มัน ภาพตัดมาที่แคทเธอรีนสตาร์กกับบรีแอนที่หนีออกมาจากค่ายของเรนลี่บาราเทียน ทั้งสองก็คุยกันเกี่ยวกับเงาที่ฆ่าเรนลี่ บรีแอนก็พูดขึ้นว่าเงานั้นมันคล้ายกับสแตนนิสมาก ซึ่งเธอคิดที่จะแก้แค้นอยู่ตลอด ส่วนแคทเธอรีนก็พูดกับบรีแอนว่าพรุ่งนี้ก็จะถึงค่ายของรอบแล้ว หลังจากที่ข้าบอกสิ่งที่ข้าได้เห็นมากับรอบแล้วข้าจะกลับไปยังวินเทอร์เฟล เพราะข้าเป็นห่วงลูกคนเล็กของข้า บรีแอนก็พูดขึ้นว่าหากท่านไปอยู่กับคนของท่านแล้วข้าจะขอแยกตัวออกไปได้ไหมข้าสาบานแล้วว่าจะล้างแค้นให้กับเรนลี่ แคทเธอรีนจึงพูดขึ้นว่าเจ้าอย่าฆ่าตัวตายเลย เพราะสแตนนิสนั้นมีคนเป็นกองทัพศัตรูของเรนลี่ก็เหมือนกับศัตรูของรอบ เมื่อบรีแอนได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันที ว่าข้าไม่รู้จักลูกชายของท่าน แต่ข้าจะขอรับใช้ท่านหากท่านยอมรับข้า ท่านมีความกล้าของสตรี เธอชักดาบออกมาเลยนั่งคุกเข่าต่อหน้าแคทเธอรีนแล้วพูดว่าข้าเป็นของท่าน ข้าจะปกป้องท่าน และจะยอมสละชีวิตเพื่อท่าน ข้าขอสาบานต่อเทพองค์ใหม่และองค์เก่า แคทเธอรีนได้เอื้อมมาจับมือเธอและพูดว่าข้าขอปฏิญาณว่าเจ้าจะมีที่ในบ้านของข้าเสมอ และบนโต๊ะของข้าข้าจะไม่สั่งคำสั่งใดที่จะทำให้เจ้าเสื่อมเสียเกียรติเด็ดขาด ข้าสาบานต่อทั้งเทพองค์ใหม่และองค์เก่า ทั้งสองนั่งจ้องหน้ากันอยู่ตรงนั้นส่วนทางวินเทอร์เฟลที่มีแบรนด์ปกครอง เซอร์โรดริกผู้ที่รับใช้ตระกูลสตาร์กมาอย่างยาวนานก็เข้ามาบอกกับแบรนด์ว่า ตอนนี้ที่จัตุรัสทอเรนต์กำลังจะถูกยึด ทหารส่วนใหญ่ออกไปรบกับรอบหมดแล้ว ตอนนี้เขารวบรวมมือดีมาได้แค่ สองร้อย ส่วนเมสเตอร์ก็พูดขึ้นว่าที่จัตุรัสทอเรนต์นั้นอยู่ห่างจากวินเทอร์เฟลแค่ สี่สิบ โยชน์ เขาสงสัยว่าทำไมพวกแลนนิสเตอร์ถึงขึ้นเหนือมาบุกไกลขนาดนี้ ทั้งๆที่รอบเป็นคนลงไปทำสงคราม เซอร์โรดริกก็บอกไปว่าน่าจะเป็นพวกทหารรับจ้างที่ไทวินจ้างมา ตอนนี้พวกเขายังไม่รู้แน่ชัดว่าพวกที่โจมตีนั้นคือพวกไหน ส่วนแบรนด์เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็อนุญาตให้เซอร์โรดริกนำกำลังไปช่วยทันที เขายึดมั่นว่าชาวเหนือทุกคนคือคนของเขาและเขาต้องดูแล เซอร์โรดริกก็นำกำลังออกไปทันที ตัดกลับมาที่หน่วยไนท์วอชตอนนี้พวกทหารที่ประจำการอยู่นอกเดอะวอลก็ได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้พวกคนเถื่อนได้เข้าร่วมกับแมนเรเดอร์หมดแล้ว อีกไม่นานก็คงจะพากันอพยพ จอห์นสโนว์จึงถามไปว่าพวกนั้นจะอพยพไปที่ไหน หน่วยลาดตระเวนก็ตอบไปว่าพวกคนเถื่อนจะมุ่งหน้าลงใต้หาที่ที่ปลอดภัยอยู่ข้างใต้กำแพงเขายังพูดต่ออีกว่าพวกเขาต้องรีบจัดการกับแมนเรเดอร์ก่อนก่อนที่จะพาคนเถื่อนไปถึงเดอะวอลเพราะตอนนี้แมนเรเดอร์ได้สอนทักษะต่างๆให้กับพวกคนเถื่อนแล้วพวกมันจะมีระเบียบมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นและคงรู้วิธีการของเราเป็นอย่างดีเพราะงั้นเราก็ต้องเลียนแบบวิธีการของพวกมันคือแอบเข้าไปสังหารแมนเรเดอร์ซะและพวกคนเถื่อนก็จะสลายไปเองเขาจึงเลือกคนไม่กี่คนเพื่อเข้าไปจัดการกับแมนเรเดอร์แต่จอห์นสโนว์ก็ขอไปด้วยทีแรกท่านผบอก็ไม่ยอมให้ไปแต่จอห์นสโนว์ก็ยังยืนยันที่จะไปให้ได้ท่านผบจึงยอมอนุญาตให้จอห์นไป ตัดกลับมาที่แม่มังกร ตอนนี้ซาโรได้ถามเธอว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าเธอต้องการบัลลังก์เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเธอโดยชอบธรรม จากนั้นเธอก็ถามกลับว่าซาโรนั้นต้องการอะไร ทำไมถึงยอมหลั่งเลือดเพื่อให้เธอเข้ามา ซาโรจึงพาเธอไปที่แห่งหนึ่ง เขาบอกว่าข้างหลังของประตูนั้นมีสมบัติมากมาย และประตูก็ทำมาจากเหล็กกล้าวารีเลียนเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด เขาพูดกับแม่มังกรว่าข้าเคยยื่นข้อเสนอเป็นทองคำให้กับช่างทำกุญแจมือหนึ่งหากเขาสามารถเปิดมันได้ และข้าก็เคยยื่นข้อเสนอให้กับหัวขโมยที่เก่งที่สุดเช่นกัน ทั้งสองต่างกลับบ้านมือเปล่า ไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้เลย สิ่งเดียวที่จะสามารถเปิดประตูนี้ได้ก็คือกุญแจของมัน และซาโรก็ห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลา แม่มังกรเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสงสัยและถามไปว่า แล้วท่านจะให้ข้าทั้งหมดหรอ ซาโรจึงบอกไปว่าข้าจะให้ท่านครึ่งหนึ่ง มันมากพอที่ท่านจะนำไปซื้อม้าซื้อเรือและไพร่พล แม่มังกรจึงถามกลับไปว่า แล้วข้าต้องทำยังไงข้าถึงจะได้ทองเหล่านั้น ซาโรก็พูดไปว่า แต่งงานกับข้าและข้าจะมอบอาณาจักรทั้งเจ็ดให้กับท่าน และลูกๆของเราจะได้กลายเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิง มันถึงเวลาแล้วล่ะ เพราะตอนนี้โรเบิร์ตบาราเทียนก็สิ้นชีพแล้ว เมื่อเดนาริสได้ยินแบบนั้นเธอรีบกลับมาบอกกับเซอร์จอร่าทันที เธออยากรับข้อเสนอของซาโร เพราะตอนนี้มันเป็นโอกาสดีที่สุดที่จะบุกยึดบัลลังก์กลับคืน แต่เซอร์จอร่าก็บอกไปว่าพวกเศรษฐีย่อมให้น้อยมากกว่ารับ พวกเขาถึงได้เป็นเศรษฐี ท่านไม่ควรไว้ใจเพื่อนใหม่ของเรามากนัก เธอจึงถามกลับมาว่าแล้วเราควรจะทำยังไงดี เซอร์จอร่าก็บอกไปว่าท่านต้องหาทางของท่านเอง หาเรือเอง ไม่จำเป็นต้องเยอะแค่ลำเดียวก็พอแล้ว ส่วนพันธมิตรของเรานั้นอยู่ที่เวสเทอรอสแล้ว เมื่อเดนาริสได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้เซอร์จอร่าออกไปหาเรือทันที ตัดกลับมาที่อาญาในค่ายของลอร์ดไทวิน ตอนนี้เธอกำลังคุยกับเกนรี่ที่กลายมาเป็นช่างตีดาบอยู่ ตอนนั้นเกนรี่ก็นำดาบที่เขาสร้างออกมากวัดแกว่งไปมาเหมือนกำลังฝึก อาญาจึงบอกให้เขาหันข้างให้กับคู่ต่อสู้ เพราะมันจะลดเป้าการโจมตีลง เกนรี่ก็ทำตาม และแล้วก็มีใครบางคนตกมาจากป้อมปราการ ทุกคนต่างพากันไปดู ซึ่งคนที่ตกลงมานั้นคือทิกเลอร์ คนที่อาญาอยากจะให้ตายนั่นเอง เมื่อเธอมองขึ้นไปข้างบนก็ได้เจอกับชายคนที่บอกเธอว่าจะจัดการให้ยืนอยู่ แถมเขายังส่งซิกให้กับอาญาอีกว่าเขาจัดการให้แล้วหนึ่ง อาญาที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก เหมือนเธอจะมีรายชื่อคนต่อไปอยู่ในใจอยู่แล้ว และหนังก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ดู อี พี นี้แล้ว บอกได้เลยว่า อี พี นี้เรื่องราวมันขยับเข้ามาใกล้สงครามขึ้นอีกขั้น ส่วนใครจะเปิดศึกกับใคร และจะมีใครจากไปอีกนั้น เราต้องไปตามลุ้นกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป